ท่านผู้ชมคะโดยปกติจุดที่เป็นย่านชุมชนโรงเรียนหรือสถานที่สำคัญ มักมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าบริเวณทั่วไป ดังนั้นจึงต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกปลอดภัย บริเวณย่านชุมชนเพิ่มขึ้น ซึ่งวันนี้กรมทางหลวงจะพาไปทำความรู้จักอุปกรณ์อำนวยความสะดวกปลอดภัย บริเวณย่านชุมชนกันค่ะ ปัจจุบันมีทางหลวงที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงหลายเส้นทาง ซึ่งมีชุมชนเกิดขึ้นมากมายตลอดสองฝั่งถนน รวมทั้งมีสถานศึกษา ศาสนสถาน สถานที่ราชการ และตลาดชุมชนตั้งอยู่ริมทางหลวง ซึ่งอาจมีปริมาณรถ คนเดินเท้า และคนเดินข้ามถนนเป็นจำนวนมาก จึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการจราจรให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งต่อผู้ขับขี่และคนเดินเท้า โดยอุปกรณ์ควบคุมการจราจรสำหรับบริเวณย่านชุม